ทุ่มห้าสิบสามนะครับ จับเวลา ปั่นจักรยานออกกำลังวัน พุธที่ยี่สิบสาม ตุลาสองห้าหกเจ็ด สามสิบกว่านาทีถึง วันนี้ปั่นเพื่อความฟิต ร่างกายเป็นไงวันนี้ไหม ใช้เวลา สามสิบนาที กว่าๆแล้วแต่รถติด วัยรุ่นก็ซ้อม ลูก ผ่านบริเวณวัดนี้ก็ มีความหลัง